เอออ่ะ อ่า ลูกชายไปซื้อไอศครีมมาให้น้าอ้อยนะน้าอ้อยเป็นคนจ่ายตังค์เนาะ ไหนของแม่
ให้แม่
อ่ะ ก็เดินมาครับ ครับ เป็นรสอะไรลูก
เป็นรสไอ้เทียบช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะ เออเออแม่ชอบช็อกโกแลต แล้วเป้กินรสอะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เลยลูก เออ เรากินไอศครีมกันตอนเย็นๆนะ
อันนี้ของยาย
อ่ะ ให้ยายด้วย
นมดีน่า
ให้ยายนมดีน่า ยายไม่ค่อยสบายเนาะ
เดี๋ยวยายก่อน
น้าอ้อยกำลังนวดให้ยายใช่ไหม กินไอติมไปด้วยนวดไปด้วยเหรอ
เออใช่
โอ
ทำไมไม่หยดใส่ยายล่ะ
้
กินก่อนก็ได้
เลี้ยงไอติมแล้วยังให้เงินอีก
ให้เงิน
ให้เงินหลาน สิบบาทใช่ไหม อ่าโอเคน้าอ้อยนี้ใจดีสุดๆเลยเนาะ
โอเคขอบคุณนะอ้อย
เออ เลี้ยงไอติมตั้งร้อยแปดบาทแล้วก็ให้ตังค์อีก อร่อย อร่อยกันทุกคนเลยนะ แม่ก็อร่อย อืมก็
อร่อยอร่อย
ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ เราปาร์ตี้กันด้วยไอศครีมคนละแท่งนะ อืม ยายก็ได้นม นมดีน่าอันหนึ่ง แล้วอ้อยกิน อ่ะ ป้อนยายหน่อยสักคำยายบอก